เอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมก็จะทำการเปิด กล่องของขวัญสีชมพูนะครับ ก็ได้จากการวิ่ง quest ฟาร์มทั่วไปนี่แหละนะครับ ก็ผมก็ลองเปิดไปแล้วแหละเป็นหลายสิบกล่องแล้ว ก็คือไม่ได้ ห้าร้อยเค เลยเนี่ย ในกล่องมันบอกว่าเนี่ยมีอะไรเนี่ย หมวกซานต้า ลูกบอลอะไรต่างๆนานาแหละ แล้วก็มีเนี่ย ห้าร้อยเค เลน gift box มันหน้าตาเป็นยังไง เปิดไปเป็นสิบสิบไม่เคยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมาทำคลิปสักหน่อยประมาณร้อย ร้อยสิบสี่กล่อง เปิดเลย let's go เนี่ยพอเราเปิดมาปุ๊บมันก็จะได้ไอ้เนี่ยไอ้พวก ของบิงคริสต์มาสอะ เนี่ย ใบบิงก็ซื้อในร้านค้านะครับ ร้อยเค นะ โอเคประมาณนี้ อันนี้ไม่เท่าไหร่หรอก มันได้ตายตัวอยู่แล้ว แต่สงสัยว่าไอ้ ห้าร้อยเค อะมันมีจริงไหม เนี่ย ได้แต่นี่แหละ ได้แต่ของบิง ผมเปิดไปเยอะจัดเลยอะ เอา ใส่ไป อันไหนบิงได้ก็บิงไป จะได้ไม่ต้องลกโกดัง ดูดิ เห็น เห็นวีแวว ห้าร้อยเค ป่ะเนี่ย ห้าร้อยเค มันมีจริงป่ะ ดูดิ มันใส่ไว้จริงไหมเนี่ย หรือมันเขียนไว้เฉยๆป่ะ เห็นไหมเนี่ย ห้าร้อยเค เลน จะรั่ว จริงนะผมเปิดไปเป็นสิบสิบแหละ ไม่เคยได้เลย โอ้โห หรือว่ามันยังไม่ได้เอาใส่วะ หรือว่า หาไม่เจอหรือเธอไม่มี ดูดิ โอ้โห เนี่ยมันมี ห้าร้อยเค จริงปะเนี่ย มันก็เขียนบอกนี่ว่ามันมี ห้าร้อยเค เห็นปะ เนี่ย ห้าร้อยเค คืออะไรฮะกันอะ ห้าร้อยเค เลน ก็กล่องเลนอะ กล่องที่เปิดได้ตังค์ ห้าร้อยเค อย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้อะดิประเด็น โอ้โห เชี่ย ห้าร้อยเค หรือ ห้าร้อยเอ็ม วะเนี่ย จะรั่วเลย อะไรวะ ดูดิ บิงจนจะเต็มใบบิงอยู่แล้ว จะรั่วเลยแบบนี้ หาไม่เจอหรือเธอไม่มี ดูดิ หกสิบ ห้าสิบ หกสิบกล่องแล้ว จะรั่ว โอ้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย บิงโก อุ้ย มีจริง เฮ้ย โอ้ ห้าร้อยเค มันมีจริงนะครับน้องๆ เชี่ย จะรั่วเลย เป็นไปได้ โอ้ ผมเห็นกับตาผมแล้ว ส่วนเรทไม่ต้องพูดถึงนะ เนี่ย ตั้งแต่เปิดมานี่คือครั้งแรกเลยที่ผมได้ ห้าร้อยเค โอ้โหโหโห นึกว่า ห้าสิบเอ็ม อัตราดรอปมันเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ย จะรั่ว ผมตาฝาดปะเนี่ย ห้าร้อยเค หรือ ห้าร้อยเอ็ม บิงจนจะเต็มตารางอยู่แล้ว บางอันให้ครบหมดแล้วเนี่ย ไอ้ไม้อะไรเนี่ย ไม้คทาอะไรเนี่ย ไม้คทาแล้วก็กระดิ่ง เฮ้ย เผลอๆบิง บิงได้ครบเลยเนี่ย แต่ไอ้ไม้คทานี่ครบแล้วดิ หมวกซานต้าครบยังวะ โอ้ยังไม่ได้สักแถวเลย มันให้เอาสี่ มันเอาสี่แถว เรายังไม่ได้สักแถว จะรั่วเลย โอ้ อย่างน้อยผมก็เห็น ห้าร้อยเค กับตาผมแล้วแหละ จริงนะ ตั้งแต่มันมีกิจกรรมนี้มา เพิ่งเปิดได้ครั้งแรกเนี่ย เนี่ย ดูจากคลิปนี้ก็ โอ้โห อุ้ย เฮ้ย สองอันแล้ว โอ้โห ได้ เอ็ม หนึ่ง ร้อยกล่อง เฮ้ย ผมได้ เอ็ม หนึ่งว่ะ ดีใจกับผมหน่อย เฮ้ย ถ้าเป็นเล่นไป มันมีจริงอยู่นะทุกคน มีจริง มันมีจริง แต่ออกยาก ยากไม่ยากก็ดูคลิปนี้เอาแล้วกันนะ ก็ดูคลิปนี้เอาดิ โอ้โห ร้อยสิบกว่ากล่องอะ รู้ว่าเลย โอ้โห กระดิ่งใส่หมดยังวะ ครบยังวะเนี่ย เอ้า ยังไม่ได้สักแถวจริง โอ้ มันมีแถวเกลือให้ด้วยเนี่ย ถ้าออกด้านข้างคือไม่ได้ มีเกลือด้วย ปัดโธ่เฮ้ย สามกล่อง เฮ้ย เฮ้ย มันมีจริงอยู่นะ โอ้โห ผมสบายใจเลยว่ะ สบายใจแล้ว จริงนะ ก่อนหน้านี้เปิดมาเป็นสิบสิบ โอเค ร้อยสิบสี่กล่องและ เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า ก็น้ำตาจะไหลแล้ว โอเค มันโสภา อุ้ยหมดแล้วอ่ะ ของบิงบิงไม่ครบอ่ะ นอกนั้นเหลือแต่ไอ้ไม้คาถาเนี่ย โอเคก็ โอ้โห ก็ได้ลุ้นดีนะ เดี๋ยวไปวิ่งฟาร์มมาใหม่ก็เดี๋ยวน่าจะมี อี พี สองว่ะ มันดีว่ะ โอเค เจอกัน